หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สี่สี่เอ็ดเป็นสี่สี่สี่สองเป็นสี่แปด
เย้ อุ้ยเก่งจังเลย แม่ห้าครับ
FarisFun Channel
มาทำอะไรครับวันเนี้ย
ตมาตมาท่านของคุณนะครับ
อุ้ยเก่งจังเลย ท่องแม่สูตรคูณ เดี๋ยวเรามาท่องกันเลย
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสี่เป็นยี่สิบสองสี่สองเป็นยี่สิบสี่
เก่ง แม่สามสิครับ
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสองเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสองสามสิบสองเป็นสามสิบหก
เย้ เก่ง
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สี่สี่เอ็ดเป็นสี่สี่สี่สองเป็นสี่แปด
เย้ อุ้ยเก่งจังเลย แม่ห้าครับ
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าสี่เอ็ดห้าห้าห้าสี่สองหกสิบ
ว้าว ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
ก็ฝึกมาท่องวงเวียนไว้ไง
อ๋อ ท่องที่โรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนลองท่องแม่หกซิ ถ้าท่องแม่หกได้แม่ให้เป็นเดอะแฟลตเลยอ่ะ
หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกเก้าสามสิบหกหกสี่หกหกเจ็ดสิบสองหกแปดสี่แปดหกเก้าสี่สี่หกสิบแปดหกสี่หกเจ็ดหกหกสองเจ็ดสิบสองเย้
เย้
ตอนมันไปต้องที่โรงเรียนมันเกิดได้ไหม
โอ้ยเก่งเก่ง อ้าวขอลาเลยครับ
วันวันนี้
เย้
วันนี้ฟันขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเราฟาวินนะครับสวัสดีครับ
เย้ ไปไหนครับ
บ๊ายบาย